พอดีแม่หนูหกล้มต้องเข้าโรงพยาบาลนะคะ
แม่เธอก็อยู่โรงพยาบาลแล้วนี่ อีกอย่างถ้าเธอไปก็ช่วยอะไรไม่ได้อยู่ดีอะ ลูกค้าก็มาแล้วไปขายงานก่อนดีกว่าปะ
บอสคะ มีคนมาขอพบค่ะ เขาบอกว่าเป็นเพื่อนบอส
งั้นเรียกเข้ามาได้เลยครับ
ได้ค่ะ
บอส
เอาเว้นสบายดีไม่เจอนานเลย
เออสบายดีวะ เออนี่กูเอากล้วยจากบ้านกูมาฝาก
โห
นี่กูปลูกเองเลยนะเนี่ย
ปลูกเองใหญ่ขนาดนี้เลยวะ
<laughs> ธรรมดา
ขอบใจมากขอบใจมากที่จริงมาไม่ต้องเอามาฝากก็ได้นะแค่มึงมาก็ดีใจแล้ว
เฮ้ยไม่เป็นไรหรอกเล็กน้อยนะ
เออได้ยินข่าวว่าจะเปิดร้านอาหารเนี่ยเป็นไงบ้างวะ
อืมก็โอเคอะแต่ช่วงนี้กูมีปัญหาเรื่องเงินนิดหน่อยวะ ที่กูมาวันเนี้ยกูกะว่าจะมายืมตังค์มึงสักหน่อย
อ๋อ เฮ้ยแป๊บนึงโทรศัพท์เข้าไป สวัสดีครับเฮีย สินค้าเหรอครับ เหลือ20ตัวครับ ในสต็อกก็พร้อมครับมีเยอะเลยฮะ เฮียต้องการแบบไหนบ้างครับ
เออบอสเอองั้น กูเพิ่งนึกได้ว่ากูมีธุระต่ออ่ะเดี๋ยวงั้นกูไปก่อนนะ
อ๋อได้ได้เฮ้ยแป๊บนึงมึง เอาไปเอาขนมไปกิน
เฮ้ยขอบใจมากเว้ย
อ้าวสวัสดีครับเฮีย ครับ ได้ครับ เฮ้ยเบนซ์ สู้ๆนะเว้ย มีปัญหาอะไรที่กูช่วยได้อะก็บอกกูได้เลยนะ
บอสคะ ลูกค้าที่พัดดูแลมาแล้วนะคะ
เรียกพัดพบลูกค้าได้เลยครับ
บอสคะ ดิฉันขอถามอะไรหน่อยได้ไหมคะ
ว่าไงครับ
ทำไมบอสถึงไม่ยอมให้เพื่อนยืมเงินไปตรงๆเลย ทำไมต้องทำให้มันวุ่นวายด้วยคะ
เขาเป็นเพื่อนผมแต่เด็ก ตอนเด็กเนี่ยเรามีอะไรเราช่วยเหลือกันตลอดเลยนะ พอมาวันนี้เขาต้องการความช่วยเหลือผมช่วยอะไรได้ผมก็จะช่วย แต่ถ้าให้ยืมเงินไปเนี่ย มันไม่โอเคเท่าไหร่ให้ไปเลยสบายใจกว่าเยอะ
ค่ะบอส
ครับ
เออบอสคะ คือวันนี้หนูอยากจะขอลากลับบ้านก่อนนะคะ
บอสคะ ลูกค้ามาแล้วนะคะ
โอเคครับผมทราบแล้ว ว่าจะเกิดอะไรขึ้นเนี่ย
พอดีแม่หนูหกล้มต้องเข้าโรงพยาบาลนะคะ
แม่เจ็บหนักไหมล่ะ
ก็ ไม่ถึงกับหนักมากค่ะแต่ว่าหนูอยากจะไปเยี่ยมแม่หน่อยอะค่ะ
แม่เธอก็อยู่โรงพยาบาลแล้วนี่ อีกอย่างถ้าเธอไปก็ช่วยอะไรไม่ได้อยู่ดีอะ ลูกค้าก็มาแล้วไปขายงานก่อนดีกว่าปะ ส่วนใบลาเนี่ย ผมไม่อนุมัติ
ได้ค่ะบอส นี่คือแบบแผนโฆษณาที่เราจัดทำเพื่อบริษัทลูกค้าโดยเฉพาะเลยนะคะ มี 2 แบบด้วยกันค่ะ ทั้งแบบ A แล้วก็แบบ B ลูกค้าชอบแบบไหนนะคะ ก็สามารถเลือกได้เลยค่ะ หรือว่ามีอะไรที่จะแนะนำก็บอกได้เลยนะคะ
งั้นผมเลือกแบบ B ครับ ผมตกลงที่จะร่วมงานด้วยครับ ยินดีที่ร่วมงานกันครับ
ยินดีค่ะ
งั้นผมขอตัวไปก่อนนะครับ
ฮัลโหล
พี่พัด ตอนนี้แม่ปลอดภัยแล้วนะ พี่ต้องขอบคุณบอสพี่นะที่หาหมอที่เก่งที่สุดมาดูแลให้อ่ะ และยังจ่ายค่ารักษาพยาบาลให้ด้วยนะพี่
โอเค โอเค พี่รู้แล้ว บอสคะ ขอบคุณบอสมากเลยนะคะ
ไป
เออ ไปไหนคะ
ไปโรงพยาบาลไง